สวัสดีครับผมฟิล์มครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดูกระสุนปืนสั้นหัวเกลียวนะครับ นี่เลยเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ เป็นหัวเกลียว นะครับ ที่จับพอจับได้ก็รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยเบาเบากว่ากระสุนปกติเบามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าแรง recoil เสียงอะไรพวกเนี้ย จะต่างกับกระสุน 9 มม ปกติไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับ หัวตะกั่วเคลือบ เทฟลอนนะครับของ NRC นะครับ เขามาดูกันเลยครับ ผมจะบรรจุสลับกันนะครับ โอเคครับ นัดแรกก็จะเป็นกระสุนหัวเกลียวนะครับ ต่อไปก็เป็นกระสุนหัวตะกั่วนะครับ จะสลับกันเรื่อยๆเลย เรามาดูแรง recoil กันเลยครับ นี่คือหัวเกลียวนะครับ ต่อไปเป็นหัวตะกั่ว ต่อไปหัวเกลียวครับ แล้วก็หัวตะกั่ว แล้วก็หัวเกลียว หัวตะกั่ว ที่ผมสังเกตได้ก็หัวเกลียวก็แรง recoil เบานะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยก็เบาด้วย โอเค ต่อไป มาดูกันดีกว่านะว่า กระสุนหัวเกลียวจะยิงกับปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติจะติดขัดไหมนะครับ นี่ก็เป็นขนาด 9 มม นะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ ว่ามันจะติดขัดไหม ผมจะรัวเลยนะครับ เบามากเลย ก็ยิงได้ปกตินะครับ ไม่ติดขัดเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ